เจริญในธรรม ท่าน ญาติธรรมทั้งหลายของวัดป่ามงคลธรรมที่ติดตามคณะแม่ชีได้ร่วมบุญกับ วัดป่ามงคลธรรมมาตลอดปี 2565 ที่ผ่านมาแล้วก็จะสิ้นปีจะปีใหม่ 2566 ที่จะมาถึงนี้นะคะ แม่ชีจะ ฝากเกร็ดธรรมเล็กๆน้อยๆที่จะได้นำไปปฏิบัติในการ จะดำรงวิถี ในการ อยู่ชีวิตประจำวันของเราชาวพุทธ หรือว่าเราที่อยู่ใน โลกของภาวะปัจจุบันนะคะปีเก่าผ่านไปปีใหม่จะมาถึงความดีความชั่วหรือว่าสิ่งที่มีความสุข ไม่มีความสุข มันก็ผ่านมาทั้งหมดทั้งสิ้น ที่ผ่านมาปี 2565 ที่จะสิ้นปีนี้ สิ่งที่ผ่านมาแล้วคือผ่านมาโดยสิ้นเชิงที่ท่านพระอาจารย์รุ่งศักดิ์พุทธศิโลจะ อบรมกับคณะแม่ชีตลอดเวลาว่า ให้อยู่กับปัจจุบันนะคะปัจจุบันที่เราดีอยู่ ปัจจุบันเนี้ยที่เราดีอยู่เนี่ยหรือปัจจุบันที่เรา ยังอยู่ได้ในภาวะปัจจุบันเนี่ย ขอให้เราอยู่กับปัจจุบันสิ่งที่ผ่านมาวินาทีที่แล้ว เป็นอดีตโดยสิ้นเชิงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ดีก็ดีมาแล้ว ไม่ดีก็ไม่ดีมาแล้ว สุขก็ผ่านมาแล้ว ทุกข์ก็ผ่านมาแล้วโดยสิ้นเชิงปัจจุบันที่วินาทีนี้ขณะจิตนี้ ให้เราดูปัจจุบันนี้นะคะเราจะ มีความสุขในปัจจุบันปัจจุบันทุกข์ ผ่านไป ไม่เอามาเป็นสาระ ไม่ไปอยู่จมอยู่ใน ความทุกข์นั้น เกร็ดธรรมที่จะ ฝากก็คือคนเราสังคมปัจจุบันเนี่ยมันล่อแหลมภาวะวุ่นวายของโลก ที่เป็นอยู่ปัจจุบันทั้งภาวะที่การดำรงชีวิตที่ยากมากขึ้นหรือภาวะของธรรมชาติภัยธรรมชาติที่เกิดอยู่ปัจจุบันเนี่ยทำให้เราอยู่ด้วยความลำบาก แต่การรักษาจิตเนี่ย เราทุกคนสามารถทำได้ไม่ใช่ว่าสามารถทำได้ จิตที่ดีปัจจุบันหรือวินาทีที่แล้วที่ไม่ดีที่เจออะไรภาวะอะไรที่เลวร้ายบ้างก็เป็นอดีตไป ให้เราดึงกลับมา ให้สูดลมหายใจก็ได้คือตั้งสติมีสติที่จะดำรงอยู่ในปัจจุบัน คำว่าสติก็คือดึงอยู่กับปัจจุบันที่เราอยู่เป็นอยู่ ทุกข์ก็ทุกข์ผ่านไปแล้วไอ้สุขไม่ใช่จะไม่ขยาย นะเพราะว่าสุขเนี่ยเราจะ พยายามจะยืดออกไปอยู่แล้วแต่ความทุกข์เนี่ย ฝากนิดนึง ภาวะปัจจุบันทุกข์ จะเห็นได้ชัด ในวิถีชีวิตประจำวันของคนเราทุกคน ถ้าเรา คิดว่ามีข้อธรรม ในความรู้ก็คือในความรู้สึกหรือว่า ให้ระลึกว่าอดีตที่ผ่านมาแล้ววินาทีที่แล้วโดยสิ้นเชิงคืออดีตเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยค่ะทุกข์ก็ทุกข์ผ่านมาแล้วให้เราปัจจุบันที่เรามีอยู่ให้อยู่กับปัจจุบันอยู่ปัจจุบันที่ทุกข์ผ่านมาแล้ว ทำความรู้ไว้ว่าทุกข์ผ่านมาแล้วนะปัจจุบันฉันกำลังมีความสุขอยู่ หรือเรากำลังมีความสุขอยู่หรือยังไม่มีความสุขแต่เราอยู่ได้อยู่ นะ ตัดอดีตทิ้งไป เราก็จะพออยู่พอมีสติที่จะดำรงอยู่ แล้วก็ปรับปัจจุบันไปสู่ วินาทีต่อไป วินาทีต่อไป ให้อยู่ได้ให้มีสติประคองจิตตัวเองอยู่ได้ จิตเราดี สิ่งรอบข้าง ไม่เท่าไหร่นะ อย่าให้จิตเราทุกข์ ให้จิตเราดียอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้นเราสามารถอยู่กับสิ่งนี้ได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะเหมือนวินาทีเวลาที่มันผ่านไปทุกวินาทีทุกวินาทีทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวผ่านไป ภาษาธรรมะบอกว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกอย่างเป็นทุกข์ ทุกอย่างไม่มีตัวเราอยู่ในนั้น อันนี้บทธรรมที่เราสามารถไป หล่อเลี้ยงจิตเราได้ พระอาจารย์จะสอดแทรกธรรมะให้เรา คณะแม่ชีหรือว่าศรัทธาญาติโยมที่มาเกี่ยวข้องกับองค์ท่าน ว่าให้อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันแล้วทำปัจจุบันให้ดีอดีตก็จะดีอนาคตก็จะดี ก้างปลาเนื้อปลามีอยู่ขอให้เราเลือกกินเนื้อปลา ก้างปลาก็เขี่ยทิ้งไปบทธรรมเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถฟังจากองค์ท่านแล้วก็ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ฝากนิดนึงอดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วโดยสิ้นเชิง ทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้ทุกข์อยู่อย่างนี้สุขอยู่อย่างนี้ความพอใจอยู่อย่างนี้ความไม่พอใจอยู่อย่างนี้ให้เรายอมรับตามความเป็นจริงที่เป็นอยู่ทุกขณะจิตทุกขณะจิตเราก็จะชินที่จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงอะไรมาเรารับได้ อะไรมาเราปฏิบัติต่อสิ่งนั้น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 ได้ขอให้จิตเราดีรักษาจิต ปีใหม่ปีเก่าผ่านไปอยู่แล้วตามกาลเวลา ตามครรลองของเวลา โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่จิตเรา ขอให้ อยู่ในภาวะที่เป็นอยู่ได้ดีอยู่ได้ รักษาจิต ปีใหม่ปีเก่าขอให้ทุกท่านหันมาดูแลตัวเองจิตตัวเองแล้วทุกอย่างจะดีขอทุกท่านทุกคนมีความสุขสมหวังสมปรารถนาใน 2566 ที่จะมาถึงนี้ทุกท่านทุกคนโมทนาสาธุกับ วัตถุธรรมวัตถุทานที่ได้ร่วมกันสร้างในวัดป่ามงคลธรรม ขอบุญนี้จงเป็นฤทธิ์เป็นเดชเหนือเหตุเหนือผลเหนือคนธรรมดาขอให้ท่านทั้งหลายสุขสมหวังตามสิ่งที่ปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญเจ้าค่ะสาธุ